สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมากดแพ็คนี้นะครับแพ็คเอ่อแพ็คเสนอพิเศษเอ่อแพ็ค C เนี่ยครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแต่ว่าเราจะกดเป็นแบบ สิบบวกหนึ่ง ที่เป็นตรงนี้ฮะเนี่ยครับสิบ แล้วก็แถมหนึ่งนะก็กดแพ็คนี้นะครับสองแพ็คไปเลยนะครับ ทีแรกว่าจะกดแพ็คนี้ ทีแรกว่าจะกดแพ็คนี้แพ็คหนึ่งแล้วก็แพ็คนี้แพ็คหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่ามันตรงนี้มันมีโอกาสที่จะได้ ยาชินกับคานาวาโร่มากขึ้นนะเขาบอก up up นะแสดงว่ามันมีโอกาสที่ออกมากขึ้นดังนั้นเรากดไปสองแพ็คนะครับก็คือ หมื่น FIFA Point นะครับดูซิว่า หมื่น FIFA Point เนี่ยจะได้เงินกลับมานะครับหรือว่าเขาเรียกว่าแปลงเป็นเงินเนี่ยได้นักเตะนะที่แปลงเป็นเงินเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะไปลุยโอเคอ่ะแพ็คแรกนะครับแพ็คแรก จูบ มา สองแสงย่อมดีกว่าหรือเปล่า ใช่ไหมสองแสงเหมือนเดิมนะหนึ่งแสงนะครับหนึ่งแสงครับ หนึ่งแสงแล้วก็ สองแสงงับมา แพ็คแรกออกเลย โอ้โห โอ้โหเขาเรียกว่ายังไม่เข็ด <laughs> ก็ยังไม่เข็ดนะเนี่ยเออเกลือที่เกินอ่ะ แพ็คที่สองแพ็คที่สอง หนึ่งแสงแล้วเมื่อกี้อ่า แพ็คที่สอง งับอ่ะมาดิ ไม่วอล์กเลยว่ะ โอ้ โอ้ร้อยแปด อ๋อ มาแพ็คที่สามดิ หนึ่ง เอ่อ สอง เฮ้ยไม่ออกเลย เอ้ยแพ็คที่สามก็ไม่ออกเลยโอ้โหได้แต่นักเตะแบบราคาเกลือๆ เฮ้ยมันต้องมาหน่อยแพ็คที่สี่แล้วนะหนึ่ง หนึ่งแล้ว สองอืมโอ้โห สี่ก็ไม่มาเลยว่ะ เอ้ยโอ้โห ก็ยังไม่ได้นะยังไม่ได้ยังไม่ได้ มาแพ็คที่ห้าสิ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง มาหน่อยเถอะ walk หน่อยเถอะ walk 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 ไม่ walk เลยว่ะ อะไรวะเนี่ย ร้อยเก้าอ๋อเลย เวลาโอเค ราคาพวกนี้มันไม่ได้นะครับมันไม่ได้นะมาเปิดช่วงท้ายนี่มันแบบเกลือเลยนะต้องบอกเลยนะครับว่าเกลือเลยนะหนึ่งครับ หนึ่งแล้วก็ สอง โอ้โห เปิดมาหกมันยังไม่ออกสักตัว โอ้โห บาโวเฉยเลย มาแพ็คที่เจ็ดแพ็คที่เจ็ดครับ หนึ่ง แพ็คที่เจ็ดหนึ่งละ แพ็คที่เจ็ด สอง มาหน่อยไหม เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย บราซิล อาร์ บี ใครวะ คาร์ลอสเบโต้เหรอ ฮะ โอ้ เฮ้ย สามร้อยกว่าล้านมาว่ะ มาว่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มาจนได้ว่ะ สามร้อยกว่าล้าน เฮ้ย แพ็คนี้ได้นะ นี่ครับผม โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ ไม่มีเงินเนาะ ไอแพ็คนี้ไม่มีเงินเนาะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย สามร้อยล้านมาแล้วนะครับทุกคนครับ สามร้อยกว่าล้านเลยนะ อ่า มา มาออกรัวๆนะ ออกรัวๆนะ ออกรัวๆนะ เอารัวๆๆๆๆๆๆเลยเนี่ย <laughs> ว้าว ว้าว เฮ้ย เนี่ยพอมัน walk มันก็ walk มาทั้งคู่เลยครับ เฮ้ย ฝรั่งเศส ซี เอ เอ็ม โอ้ ไม่ใช่กิสมันละ เอ้ย ก็ได้ราคาอยู่นะ ได้ราคาอยู่นะ เฮ้ย ได้ว่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ไม่รู้เท่าไหร่นะ มาครับ แพ็คที่เก้า เฮ้ย มา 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 มาแล้วมันแบบ มาต่อเนื่องเลยนะทุกคน เขาเรียกว่ากด กดติดติดอะ กดติด โอ้ รู้สึกแบบใจแป้วๆอ่ะ เออ ว่าแล้วใจแป้วๆไงไม่รู้อ่ะ ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด มาสองแพ็คสุดท้ายครับ สองแพ็คสุดท้าย หนึ่งแล้ว หนึ่งแล้ว อ่า สองครับ มา วอล์กไหม ไม่วอล์กเลยครับ <laughs> ได้ใคร ร้อยหก ไรไรไร อ้าว แพ็คสุดท้าย แพ็คสุดท้ายครับ แพ็คสุดท้ายให้ไปสามแสงไปเลย อ่ะ <laughs> ให้ไปสามแสงไปเลย อ่า สอง สองเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เป็น สาม มา โอ้ หมดกันชีวิตฉัน อือหือ โอตาเมนดี้มาซะงั้น เออ เซ็งเลย อืม อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็คือประมาณ เดี๋ยวนะ มีคาร์ลอส อัลเบโตนะ เดี๋ยวเราไปขายกันดีกว่า อ่า ขาย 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 คาร์ลอส อัลเบโตอยู่ไหนเนี่ย ร้อยสิบสามนี่ โอ้ย มันจะลงไปต่ำสุดแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ตอนนั้น อ่าขายขายขาย แล้วก็ร้อยสิบร้อยสิบ ร้อยสิบอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โห <laughs> นึกว่าสี่สิบห้าสิบล้าน ราคามันลงไปขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยมันของดีอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้นึกว่าสี่สิบห้าสิบล้านไม่ใช่แล้วเหรอ อือ ราคา ลดลงอ๋อมันร้อยสิบอืม อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขายอีกทีนะครับอ่ะอันนี้คือแพ็คแรกนะครับก็ได้ประมาณสัก ประมาณสักสามร้อยล้านนะแพ็คแรกสามร้อยล้านนะครับอ่ะแพ็คที่สองต่อมาครับ ต่อเนื่องกันเลยนะฮะ เออไหนว่าไหนว่ามีวะเนี่ย ไหนว่ามียาชินมีคานาวาโร่เนี่ยไม่เห็นวอล์กออกมาเลยฮะมาแพ็คที่สองนะ แพ็คที่สองครับ มาต่อเนื่องกันเลยฮะ สองแสนเหมือนเดิม อ่ะหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วก็ สองครับมา วอล์กหน่อยเลยเฮ้ยวอล์กตั้งแต่แพ็คแรกเลยเหรอ เฮ้ยอิตาลีบูนิชี่เหรอ ซี เอ็ม บาเลล่าโอ้ร้อยสิบ เอ้ยวาลติเหรอ <laughs> วาลติมาเฉย อ่ะ อ่ะเสียไปก่อน โอเค มาแพ็คที่สองต่อเนื่องนะครับโอ้อันนี้คือเรื่องงามยามดีนะเปิดแพ็คแรกก็ได้มาแล้วนะครับแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เหมือนกันนะ อ่ะหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ สองครับ อ่าต้องแบบให้วูบๆลงนิดนึงไม่ได้วะ <laughs> วูบอย่างนี้ก็ไม่ได้ดิโอ้ยยิ้มแฉ่งมาเชียวทาริสก้า อ่ามามา หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ สองสิครับ อ่าวูบวูบหน่อยวูบวูบหน่อยดับวูบดับวูบไม่ได้วะ ใครวะ เอ้ย เอ้ยร้อยแปดอยู่นะ ใครวะ อ่าหนึ่ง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  นี่แพ็คที่สี่แล้วนะเนี่ย วอล์กมาครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยครับ มาไม่ไม่มาว่ะ ไม่มาเลยอ่ะเอ้ยเฮ้ยอลิซอนได้ราคาอยู่นะ แต่ไม่แพงนะเดี๋ยวนี้ แปดเก้าล้านสิบล้านถึงป่าวะ อ่ามาหนึ่ง หนึ่งแล้ว สองครับมา วอล์กหน่อยไม่วอล์กเลย โธ่เอ้ย ออกมาคนเดียวเองเอ้ย ไม่ได้ว่ะ โอ้ไม่วอล์กเลยอ่ะ หนึ่งครับยาชินมาหน่อยมายายาชินยาชินยาชินคันโตน่ายาชินคันโตน่า ให้เขารู้หน่อยว่า อี เอ เขาแบบใจป้ามใจป๋าแจกของคงเอ้ย ไม่ใช่แจกแต่เกลือ เฮ้ย บัลลักร่างนี้ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ได้ไหมไม่รู้ ราคาไม่รู้ได้ไหม ร้อยเก้าเมื่อกี้ มาหนึ่งครับ หนึ่งละ หนึ่งละ สอง วอล์ก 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 โอ้ ไม่วอล์กว่ะ เอ้ย มาตินารี โอ้ ราคาไม่ได้แล้วนะพวกนี้ ราคาไม่ได้แล้วนะ มาเปิดช่วงท้ายนี่แบบราคาเละๆหมดเลยนะครับ อันหนึ่งครับ อ่า สอง มา วอล์กหน่อยเถอะ โอ้ มีแปดแล้วนะ รอบแรก รอบแรกยังจะให้เยอะกว่านะเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย วอล์ก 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 หนึ่งครับ หนึ่ง หนึ่ง อืม ลองเปลี่ยนดูดิ ไม่ได้นะ อ๋อ กดพร้อมกันก็ไม่ได้ว่ะ โอ้ ร้อยเจ็ด กากู โอ้ย สองแพ็คสุดท้าย โอ้ ขอเหอะ ขอเหอะ จริงๆ ขอเหอะ จะได้มีกำลังใจในการเปิดแพ็คต่อไป ไม่มาเลย ไม่มาเลย โอ้ย ฮอสกินเฉยเลย แล้วมีราคาบอกนะไหม <laughs> ล้านแปด หนึ่ง เฮ้ย มันต้องมาแล้วล่ะ โอ้โห จะมาแค่ตัวเดียว เมื่อแพ็คแรกมันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่แล้วนะ โอ้ย โคตรเกลือ โอ้ โคตรเกลือเลยอ่ะ แพ็คนี้อ่ะ โคตรเกลือมากเลยอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ ก็คือมันตามดวงนะ ตามดวงจริงๆนะครับ โอกาสที่จะออกแบบ เลือกอยู่ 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 อะไรวะเนี่ย ก็เลือกอยู่นั่นแหละ ไม่เห็นออกมาสักคนเลยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับนะ เป็นแพ็คสุดท้ายที่จะอยู่ในกิจกรรมนี้แล้วนะครับ ก็เปิดมาแล้ว หนึ่งหมื่น FIFA Point ได้ประมาณสัก จริงๆ เปิดแค่แพ็ค ถ้าจะรู้ว่ามันจะไม่ออกในแพ็คที่สองนะ คือแพ็คเดียวจบดีกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ ไม่ได้เลยเลยอ่ะ แพ็คนี้อ่ะ